นู่นเจอแล้วเจอแล้วนกเอี้ยงไล่แล้วเว้ย รู้ไล่แล้วเว้ย2 รุม 1เว้ย2 รุม 1ดูครับ2 รุม 1ครับ กัดใบไม้เอามาแล้วเจ้าของถิ่นมาแล้วครับพี่น้อง ของแท้แล้วนี่ นี่ของแท้มาแล้ว นี่ไงเจ้าของถิ่นมาแล้ว โอ้โห นี่ไงครับเจ้าของถิ่นครับ ไม่ยอมครับไม่ยอม เขาจึงต้องไล่ออกจากรังเขาครับผมเขามีลูกอ่อน นี่ ไม่ค่อยถูกกันนะครับ ไอ้นี่มันกินเนื้อครับผม นกฮูกมันกินของสดเขากินเนื้อครับใส่กินเนื้อ นกเอี้ยงก็เลยไม่ชอบนะครับเขามีรังอยู่แถวนี้ด้วยครับ มองครับยืนมองครับพี่น้องทำไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้ จะกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้ากลับมาก็ดูแลนะครับถ้าไม่กลับมาก็ สู่โลกกว้างไปเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังดูพฤติกรรมเขานะว่า เมื่อเขาออกสู่โลกกว้างแล้วนะครับ พฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ก็ ไม่เคยแทะ <laughs> ใบไม้นะครับกำลังแทะใบไม้อยู่ครับตอนนี้ ดูครับ รู้สึกว่าเขาจะร่าเริงแจ่มใสมากครับผม อยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วครับผม นะครับเหตุผลที่ออกไปก็คือเขาตกใจครับ <laughs> พอดีไปเกาะอยู่ตรงหน้าต่างนะครับ ให้อาหารเขาแล้วเสร็จเนื้อมันตกด้านล่างครับก็เลยลงไปเอา นะครับลงไปเอาอาหารนะครับปรากฏว่ามีนกเอี้ยงมันมีรังอยู่ด้านนอก นะครับไล่จิกเอาฮะตกใจก็บิน <laughs> ไปเลย อาจจะเป็นช่วงจังหวะ นะฮะชีวิตเปลี่ยนเขาก็ได้ครับผม มันต้องมีอะไรกระตุ้นนะครับเขาไม่กล้าบินออกไปเองนะครับต้องมีอะไรมากระตุ้นนะ ให้สามารถบินออกไปข้างนอกได้นะครับตอนนี้กำลังศึกษาเขาว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ มาโปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าเขาจะอยู่ที่ไหนต่อครับผม เดี๋ยวจะเกาะติดสถานการณ์ครับพี่น้อง ก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเมื่อเช้านะครับร่าเริงแจ่มใสมากครับ เฮ้ยส้มหล่นมาลุกมา มองหานะครับได้ยินเสียงครับมองหาอยู่ครับผม ไม่รู้จะออกหัวออกก่อนนอกคืนนี้จะกลับมาด้วยได้หรือเปล่านะครับดู ลมแรงโอ้โห น่ารักมากครับสวยงามมากเมื่อกลับเข้าสู่ธรรมชาติมาลุกมา ส้ม เต้นใหญ่เลยครับเต้นใหญ่เลย ได้ยินเสียงอยู่ครับมองหาอยู่มาลุกมา มา มาลูกมา จิกแล้วครับจิกใบไม้แล้ว โอ้โหหิวแล้วมั้งนี่ หิว ดูว่าจิกมาไม่ได้ครับจะทำรังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เขามาไม่ได้ครับเพราะว่าถูกนกเอี้ยงนะครับ สองตัวไล่จิกเขา ไอ้สองตัวเขาก็หวงครับมีลูก โอ้โหทำให้ทำรังนะฮะจิกใบไม้ครับผม ดู จิกใบ ปาล์มครับต้นปาล์ม ขันเขี้ยวเลย ดู น่ารักมากๆครับ ดู ส้มเอ้ยส้มลง ส้ม มองหา ทำรังที่หนอบที่นอนใหม่เหรอ เพิ่งบินมาเข้ามา สงสัยเริ่มหิวแล้ว เฮ้ยจะไปไหนต่อลูกมา หันหน้ามาแล้ว ว่านอนสอนง่ายยัง มาลูกมาเข้ามาไหม เข้ามาไหมล่ะ มา อันนี้ก่อน โอ้ให้จับอยู่นะครับผม ให้จับอยู่ครับให้จับอยู่ ไปลูกเข้ามาก่อนพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เล่น เดี๋ยวปล่อยให้เดี๋ยวปล่อยให้โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวดีใจดีใจเดี๋ยวเข้ามาแล้วดีใจ หิวไหมล่ะ หิวไหม หิวไหมลูกหิวหิวหิว อ้าวหิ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 ว ไม่พอใจไม่พอใจ จะไปไหมล่ะไปไหมล่ะ ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวมาที่หรอกหิวไหมหิวไหมล่ะ หิวไหม